สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มื้อนี้บ่าวแก้วสิพามากินซอยจุเนาะ
อ่า
บังเอิญว่าได้เบิ่งอัน คลิปบ่าวเท้าเนาะเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะมื้อนี้ก็เลยสิลองจัดให้กับเจ้าของลองเบิ่งว่าซอยจุมันสิแซ่บส่ำใดครับมาเบิ่งกันพี่น้อง
จุนะนี่
มา
ซอยจุ
อันนี้ก็ อัน เชฟ เมืองอุบล มื้อนี้เพิ่นสิจัดให้จักดอกนะ
จัดให้จักดอกหนึ่งสองดอกสามดอกนะ
คุณน่ะเฮ้ย
เอ้ยมันธรรมดาได้เนี่ย
ขาดอย่างเดียวอาจารย์ขาดยาอันบ่
เออขาดยา
อันนี้ครับพี่น้องเบิ้งเนี่ย เนาะ ซอยจุ เฮ้ยอันนี้บ่เอาว่าบ่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบ่ มันบ่ได้ครับนี่บ่ได้เดี๋ยวมัน เขาบ่ได้จ่ายเขาบ่ได้จ่ายเขาบ่ได้จ่ายค่ายาให้เขาอันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> อันนี้ได้อยู่ ว่าบ่แม่นวัวบ่อาจารย์
นับไป
วัวเด้น่ะกะละมังวัวนี่ครับพี่น้อง เนาะ อ่ะสิลองมึงจักข้ามเบิ่งอาจารย์ลองมึงจักข้ามมึงดู
โอ้ยสักหน่อยนะสักหน่อยเนี่ยโอ้ย
เนี่ยเบิ่ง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 วิธีกิน
ซอยจุนี่สักหน่อยนี่ แซ่บได้เนี่ยโอ้
เร็วๆ
คนอุบลได้นี่โอ้
เอาทานบาทหันหน้าไว้ที่ล่ะ ยกโป้พร้อม เจ้านี่
นี่เลย
จัดไปจัดไป เบิ่งเบิ่งเบิ่งจักบาทจักบาท
แช่ไว้จักหน่อย
พี่เสไม่ลองเหรอเอาไหม เอาไหมไม่ลองดูลองดู
พี่เก๋บอกว่าอย่าเรียกนะเดี๋ยวมันไม่เหลือพี่เก๋บอก
ไหนพี่น้อง มาโชว์ฟอร์มตัวนี้ ได้หรือเปล่า
อย่าแล้ว
โอ้
จัดผักมา
ไปไปไป
ทาเนี้ยจังบ่าเนี่ยวะ
อันนี้เขาเอิ้นยัง
ถ้ามาบอกซกเล็ก
เจ็บ อ๋อนี่เขาเอิ้นชกเล็กบ่
ซกเล็กเมืองวลิน
อ๋อชกเล็กเมืองวารินโอ้เป็นแนวนี้เนาะ
แม่ รับรองเลยว่าสดน้ำสด
สดทั้งน้ำสดทั้งตอนเลย โอ้เจ้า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 
เจ้าว่าต้องอยากซกเล็กวลิน
โอ้ขอสูตรหน่อยเด้อขอสูตรหน่อยเด้อ
แซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็มาลองเบิ่ง
ได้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 โอ้ จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยบ่แซ่บเอาเงิน
บ่แซ่บเอาเงินว่าซั่น
แซ่บเอาเงินเด้อ
เป็นได้หน้าตาพี่น้อง
ไงหน้าตาซกเล็กเมืองวลินเองสิละ
ก็จังได๋ก็ขออนุญาตบาดคำเนาะสำหรับคนที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ
เอาตัว
โอ้มีคาพร้อม ยอดยอด มา อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ในครัวเนาะ อยู่ในครัวนะครับ บรรยากาศในครัว โอ้ย หลงเว้ย สิเว้าครับ สิเว้าหยังกูเนี่ย ลาวปนไทย ไทยปนลาวแล้วบัดนี้
ยังเหลือแกงอ่อมอยู่ อ่อมก็ยังว่าเหลืออยู่
ฮะ มีอ่อมพร้อมบ่เนี่ย เจ้า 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 มา ลองเบิ่งจักบาทเบิ่ง หยิบได้แล้วบ่
หยิบได้แล้ว
เอาเลย
จัดไปเลย จัด รับรองว่ากินแล้วนี่บ่มีบาดเบี้ยว
ขาดข้าวเหนียวเนาะ โอ้ย ร้านกลางซอยเขาเปิด ก็เปิดร้านบ่วะ
เป็นจังได
เดี๋ยว
รสชาติเป็นจังได เข้ม มันนัว มันกลมกล่อมบ่
สุดยอด สุดยอด
หนาเลย
หายาแล้วบัดนี้เด้อ
ครับ
ต้มบ่ได้เรื่องนะ ลาบกับต้มของคู่กัน
แม่น ของคู่กัน มาแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่
มีหอมเปรย์พร้อมได้นี่
เดี๋ยวว่าคลิปหน้าสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ
ของคู่กัน
เจ้าสบายดีเนาะ